ตัวเมียล้วนด้วยนะครับ
กระเพาะก็ยังอ่อนแอนะแต่ตัวนี้ช่วยได้30
ครับผม
วันได้โล 9
30 วันโล 9
ครับเมื่อวานชั่งก็เกินมาตรฐานอยู่2 ขีด อาหารยังน้อยกว่าตารางอยู่นิด
แล้วเรื่องอัตราการตายล่ะครับพี่โตครับ
น้อยน้อยมาก
คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูไก่เนื้ออายุ 31 วัน รีวิวจากผู้ใช้จริงผลิตภัณฑ์โตทันใจ จากอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าไก่เนื้อเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่โตนะครับ เจ้าของไก่ด้วยนะครับว่าพี่โตเอามาใช้เนี่ยใช้ยังไงบ้าง แล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ควรใช้ช่วงไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับแอดมินนกพามาดูไก่เนื้อนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพัทลุงนะ นี่ อันนี้เป็นฟาร์มไก่เนื้อของพี่โตนะครับ สวัสดีครับพี่โตครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เนี่ยไก่รุ่นนี้กี่วันแล้วนะครับพี่โต
วันนี้31 วันครับ
31 วันนะ โดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ไก่รุ่นนี้
สวยอยู่สวยสวย
สวยอยู่เนาะ
ครับครับ
เราดูยังไงบ้างพี่ที่ว่ามันดูมันสวยมันอะไรเงี้ยพี่ เราสังเกตจากตรงไหนบ้างฮะ
ก็มันสดชื่นดีครับ
สดชื่นดีเนาะ
ชื่นแล้วก็สู้วิ่งเล่น
ครับ เนี่ยลองสังเกตดูนะ ไก่เขาจะหน้าเขาจะชมพูชมพูผิวชมพูสดใสนะพี่เนาะ
ครับครับ
นี่ฮะไก่แข็งแรงมากเลย อันนี้พี่โตโทษนะครับ คือเอาโตทันใจมาใช้เนี่ย พี่โตใช้ยังไงบ้างครับ
ก็เริ่มจากรับลูกไก่เลยครับ
ครับผม ให้กินตั้งแต่วันแรกเลยเหรอพี่
<coughs> ใช่ใช่ เราให้กิน
ครับ
ช่วยในระบบย่อย
ครับผม
เขาก่อน
ครับ นี่ฮะ ก็คือ
เพราะลูกไก่บางทีครับไอ้มัน
ครับ
กระเพาะเขายังอ่อนแอนะแต่ตัวนี้ช่วยได้
ครับผม ครับผม
ช่วยย่อยดี
หลักๆเลยพี่โตก็เอาโตทันใจมาผสมกับน้ำให้เขากินใช่ไหมพี่
ครับผม
นี่ฮะ ดูแต่ละตัวนี่แข็งแรงนะ ดูลุกขึ้นมากินเนี่ยคือเดินกัน จะบินด้วยนะครับน่ะดูนะจะบินด้วย
อ่า
อย่าบอกนะพี่บางทีมันตีกันด้วยนะ
เออมันตีบางวันมันก็ตีกันมันสนุก
<laughs> เนอะเนี่ยอ่ะกล้องลองสังเกตนะครับ นี่คือแบบ ทั่วเลยนะเนี่ยคือ โอ้โหนุ่นยัน โอ้ข้างในนู้นก็จะบินนะพี่น่ะ
ใช่ใช่
ข้างในนู้นก็จะบินนะเนี่ยสุดยอดมาก เดี๋ยวกล้องลองเอามาซูมเข้าไปตรงนู้นนิดนึงอ่ะ ยกเข้ามานิดนึง โอเค อ่ะเนี่ยลองดูไก่ข้างหลังนั่นก็จะบินเหมือนกันนะครับน่ะคือเขากำลังจะบิน แสดงว่ามันต้องแข็งแรงมากเลยนะครับพี่โต
ใช่ใช่ คนสดชื่นเขาสบายตัวก็
ครับ ครับผม เนี่ย
กินได้นอนหลับกินอิ่ม
ครับ เนาะ แล้ว อันนี้โทษนะครับพี่โตใช้มาหลายรุ่นนี้หรือยังครับพี่โตทันใจเนี่ยที่เอามาร่วมด้วยนะ
ประมาณ4 รุ่น
ประมาณ4รุ่นนะครับ
ครับ
นี่ฮะประมาณ4รุ่น 4รุ่นที่ว่าเนี่ย
สี่รุ่นเนี้ย
ครับผม4รุ่นนี้เนาะ
ใช่ใช่
ครับผม โดยรวมแล้ว4รุ่นที่พี่โตลองมาเนี่ยถือว่าพอได้ไหมพี่
โอเคครับตอบโจทย์ดีครับตอบโจทย์ดี
โอเคนะตอบโจทย์ดีเนาะ
ครับ
ครับผมก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าที่เลี้ยงไก่เนื้ออยู่เป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะว่าแต่ละที่คือเราเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะพี่นะ
ครับครับ
ลองสังเกตดูนะครับการกินอาหาร
เมื่อวานช่างก็ เกินมาตรฐานอยู่2 ขีด
เกินมาตรฐานอยู่2ขีดแต่อาหารนี่คือตามตารางใช่ไหมพี่
อาหารยังน้อยกว่าตารางอยู่นิด
อาหารน้อยกว่าตารางนิดนึงแต่น้ำหนักเกิน
อ่า ใช่ใช่
โอ้ เนาะ
นี่ไก่ตัวเมียนะถ้าตัวผู้
แล้วดู ครับผมโอ้
ผู้ตัวผู้มันจะดีด
อย่าออกมาลูก
ตัวผู้น่าดูกว่า
ครับผม อ๋อนี่คือตัวเมียล้วนใช่ไหมพี่
เมียล้วน
นี่เลยตัวเมียล้วนด้วยนะครับตัวเมียล้วนด้วยเดี๋ยวก่อนน้ำหนักที่ พี่โตสุ่มล่าสุดนี่
เมื่อ
เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่
วาน30 วันได้โล9
30 วันโล9
ครับ
อุ้ยถือว่าน้ำหนักมาโอเคมากเลยนะพี่นะ
ครับครับ
แต่อาหารคือ น้อยกว่าตาราง
ใช่ใช่
นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดนึง โอ้อย่างว่าครับอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่า เลี้ยงไก่ตอนนี้ถ้าเราสามารถเซฟอาหารได้นั่นหมายความว่า กำไรเรา
ใช่ใช่
เพิ่มจากตรงนั้นเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าเราได้น้ำหนักไก่ดีด้วยเนี่ย อันนี้เหมือนกำไรเพิ่มนะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมแล้วเรื่องอัตราการตายล่ะครับพี่โตครับ
น้อยน้อยมากนะครับ
น้อยมากเนาะ
เมื่อวานเมื่อวานโคกนี้สองตัว
2ตัว สาเหตุที่ตายคือเขาป่วยหรือเปล่าพี่
ส่วนมากตัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์
อ๋อตัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มันต้องมีบ้างอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ เหลือ บางทีคัดไม่หมดอะไรประมาณนั้น
ครับผมครับผม ก็คือส่วนมากก็จะแข็งแรงกินอาหารดีแต่คือกินดีในที่นี้จะไม่ได้กินเปลือง
ใช่ใช่ ครับ
นี่ฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับที่เลี้ยงอยู่ใช้อาหารกันเยอะไหมนะครับนี่แต่ดูการกินของเขาดูสุขภาพเขา คือโอเคมากเลยนะพี่นะ
ครับครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงไก่เนื้ออยู่แล้วยังเจอปัญหาเรื่องของ ไก่โตช้าป่วยง่ายไม่แข็งแรงนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่โตจากอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่เลี้ยงไก่เนื้ออยู่แล้วยังเจอปัญหาเรื่องของไก่ป่วยง่ายไม่แข็งแรงนะครับกินอาหารไม่ค่อยเก่งนะครับก็ลองดูเผื่อเป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทีมงานต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม